สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับหญิงนะคะ แล้วก็เฮียวิทยาเจ้าของร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองนั่นเองนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตอ่ะก็วันนี้พามาดูรถครอบครัวอีกคันหนึ่งใช่ไหมคะเฮีย
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าโฉมเนี้ยได้ออปชั่นมาเต็มรุ่นท็อป Deluxe แล้วก็เป็นโฉมสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นตัว Staria นั่นเองเนาะคันนี้เนี่ยบอกชื่อรุ่นเลยนะ
อืมบอกเลย
คันนี้เป็น HYUNDAI H-1 นะคะ Deluxe ปีผลิต ยี่สิบ แล้วก็จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ
หน้ากำลังนิยมเลยนะ
ใช
หน้าไดมอนด์
่ หน้า diamond เนาะ แล้วก็ค่าตัวน้องตอนนี้คือย่อมเยาลงมาเยอะมากๆ
นะก็คือ
ค่ะ ตอนนี้เหลือแค่ล้าน
ต้อนรับอ่ะเออ
เนาะ ล้านเจ็ดหมื่นเก้าใช่ไหมคะ
ล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน
ใช่ย่อมเยามาก แล้วก็ถ้าฟรีดาวผ่อนประมาณหมื่นแปดนิดหน่อยนะคะหมื่นแปดกับแบบไม่ถึงร้อยดีอะไรเงี้ย แต่ถ้าซื้อสดก็ไม่มีแวตเจ็ดเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะ
เดี๋ยวค่อยคุย
ลูกไม่ลูกค้าโทรมาทางเพจเนี่ยกดปิดเสียงค่ะ
อืม
ก็ตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวจะมาพาดูรายละเอียดตัวรถกันเผื่อท่านไหนกำลังหาโฉมสุดท้าย
ชมสุดท้ายอะตอนนี้ขายดีมากเลยแล้วก็วันนี้ก็คือต้อนรับหน้าฝน
ใช่
<laughs> นะก็คือเจ็ดแปดเก้านะฮวงจุ้ยเนี่ยศูนย์เนี่ยเราไม่ต้องไปเรียกไม่มีค่าเลยเอาแผ่นทองปิดก็ได้ที่เขาปิดกันอะแล้วเลขหนึ่งเนี่ยนำหน้านะมันเป็นเลขเลขเลขมงคลอยู่แล้วเลขหนึ่งนำเนี่ยก็คือเลขเรียงเลยหนึ่งเสร็จแล้วก็เจ็ดแปดเก้านะเวลาเรียกเนี่ย
ค่ะ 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 อ๋อ เลขมังกร
สมมติว่าใครได้ได้ได้รถคันนี้ไปเนี่ยศูนย์อย่าไปเรียกนะพยายามเอาความเฮงเข้าบ้านเราก็คือเจ็ดแปดเก้าอย่างที่หญิงว่าเอาเคสเป็นเลขมังกรไป
ค่ะ ค่ะ เลขมังกรใช่
นะแล้วเลขหนึ่งเนี่ยนำหน้ามันเป็นเลขแห่งความชัยชนะประสบความสำเร็จอันดับหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วเจ็ดแปดเก้าก็คือเลขมังกรศูนย์อย่าไปใช้อย่าไปอย่าไปเรียกเพราะศูนย์หนึ่งก็คือไม่มีค่าอยู่แล้วเออเสียงมาชัดเนาะ
ค่ะ ไม่มีค่า ชัดค่ะ
ครบนะ
ใช่แอบฟัง
ไม่ติดนะเออ
แอบฟังเสียง
อืมเพราะว่าต้อนรับหน้าฝนและราคาก็ว้าวๆนะแค่
ใช่
ก็คือค่าตัวเขาเนี่ยก็คืออยู่ที่ล้านเจ็ดหมื่นเก้าพันเท่านั้นนะแล้วก็เลขไมล์ไม่ได้เยอะเลยเลขไมล์กำลังดีก็คือเลขไมล์แค่แปดหมื่นโลเลขไมล์ไม่ถึงแสน
ล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน หลักหมื่นโลเองใช่
นะหลักหมื่นโลอยู่ อย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็อ่าได้ได้ได้คือช่วงล่างช่วงล่างจำยี่ห้อไม่ได้นะเขาบอกมา
ค่ะ
<laughs> เขาบอกมา
ค่ะ
แล้วก็โช้คสปริงเนี่ย
ขออนุญาตอีกรอบนะคะ ไมค์มันปุบเข้าไปกลัวว่ามันจะแบบเสียงมันจะบอด
อืมอืมเออเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นเองก็ได้ อืม
อันนี้เสียงมันจะห่างขออนุญาตสักครู่
อ่ะได้เลยก็คือ โช้คสปริงก็คือเจ้าของเดิมเนี่ยเขาก็เป็นคนเล่นรถนะเขาก็ศึกษาทำการบ้านก็บอกว่าทำไมคนเล่นรถก็คือคนที่จะลงล้อเนี่ย ที่อ่าคลิปเก่าๆเมื่อก่อนเนี่ยที่ผมได้รถล้อแต่งมาเนี่ย
ค่ะ
คือถ้าถ้าฮุนไดเนี่ยล้อแต่งเนี่ยถ้าคนใส่ใส่ใส่ล้อฟอร์ดตัวนี้มาเนี่ย
ค่ะ
ก็คือทำการบ้านมาเพราะว่าในขับของฮุนไดเนี่ยขับของฮุนไดเนี่ยแม็กของฟอร์ดตัวนี้เป็นแม็กแท้อลอย ไม่ใช่แม็กเทียม
อืม ค่ะ
อย่างเงี้ย แล้วเวลาตกถนนตกหลุมตกอะไรเนี่ยน้ำหนักรถเนี่ยสองตันกว่าแล้วคนขึ้นไปนั่งเนี่ยเจอหลุมเจออะไรเนี่ยไม่ต้องห่วงเพราะว่าเป็นแม็กแท้อลอย
อืม ค่ะ
และเป็นของฟอร์ด มันแข็งแกร่งอยู่แล้วเนี่ยเป็นประมาณเนี้ยแล้วลายเนี่ยมันเป็นลายที่ก้านสปอร์ต
อืม
ลายนิยมเนี่ยอย่างเงี้ยคือเขาเขาทำการบ้านมายางก็สองสามห้าห้าห้าสิบแปดมันสเปคของเขาเลย
ค่ะ
ยางไม่หนาแล้วก็ไม่บางแล้วขับมีความนุ่มแล้วก็เขาก็เซ็ตช่วงล่างมาใหม่ช่วงล่างนุ่มขึ้นดีขึ้น
อื
อย่างเงี้ยเนี่ยก็ได้ได้ได้ตรงนี้ไปด้วยนะต้อนรับหน้าฝนเออ
ม ค่ะ ต้อนรับหน้าฝนเลย
แล้วก็เป็นรุ่นรุ่นอ่า
ดีลัก
ดีลักด้วยนะ
ตัวท็อป
ป้ายแดงล้านเจ็ดแสนกว่าตัวนี้อืม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ อ่ะหญิงดูเอาเอานั่นมาดูเลยก็ได้ book service คู่มือการใช้ดูทีเดียวไปเลย
เอกสารนะคะ
รับรถปียี่สิบ คือผลิตปียี่สิบแล้วก็จดทะเบียนปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะ
ให้โชว์ ใช่เอกสารเยอะมาก
เออตัวสุดท้ายเลยปียี่สิบเอ็ดเนี่ยหน้า diamond เนี่ยก็คือสุดท้ายละ
ค่ะ
ก็คือต่อจากนี้เนี่ยก็หยุดผลิต เป็นสตาเลียเพราะว่าปียี่สิบเอ็ดเนี่ยตรงรุ่นเนี่ยคือสตาเลียเนี่ยผลิตแล้วส่วนใหญ่สตาเลียเนี่ยบางน้อยที่จะเจอ
ค่ะ
จดทะเบียนปียี่สิบเอ็ดบางทีเนี่ยคริสต์ศักราชเนี่ยก็คือรถผลิตปี ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง เจอกันบ่อยมากล็อตแรก
อ๋อ
เอออย่างเงี้ยก็คือเขามาต่อเนื่องจากตัว H H-1 ตัวเนี้ยเออ
ค่ะ
อ่ะรายการรายการเข้าสู่ก็ก็คือ service เนี่ยก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครั้งละ รถวิ่งไปแค่ แปดหมื่น โลแต่ service ที่ศูนย์เนี่ยสิบครั้งเนี่ยก็คือความมาตรฐานของคนเล่นรถคนรักรถมันเป็นประมาณนี้นะเนี่ย book service ใครว่าไม่สำคัญนะเพราะว่าเวลาเขาเข้าศูนย์เนี่ย ศูนย์เนี่ยไม่ใช่พี่ใช่น้องเขาคือเขาไม่มีคำว่าปานีอยู่แล้ว
ใช
คืออะไรเสียก็คือสั่งเปลี่ยนสั่งซ่อมนี่ไงที่เขาหารถประวัติเข้าศูนย์กันก็คือเขาหากันตรงนี้มันเป็นประมาณนี้เออ
่ ค่ะ แล้ว book service อย่างเดียวไม่พอเฮียคันนี้คือมีใบเสร็จให้แทบแทบหมดทุกระยะเลยนะสองหมื่น
หนึ่ง อะไรหมื่นสองหมื่นสามหมื่น
สามหมื่น สี่หมื่นห้าหมื่น
สี่หมื่น ห้าหมื่น
หกหมื่น
หกหมื่นเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
แปดหมื่นโล
แปดหมื่น
นะ
แล้วก็อันนี้ยังไม่ได้เขียนแต่ว่าเดี๋ยวดูให้ว่าเป็นรอบที่เท่าไหร่
เออ ก็คือ เนี่ยชัดเจนเลย เท่านั้นยังไม่พอหญิง
เขาเขาเช็คระยะเป็นรอบแต่เลขไมล์แค่แปดหมื่น
ใช่
ก็คือเข้าไปแล้วสิบสิบครั้งอะนะก็คือเขาเข้าดูแลดีอ่ะอันนี้
ใช่เลขไมล์อยู่แค่แปดหมื่น ใช่ ค่ะ โหชัดเจนมาก
ก็คือชัดเจนเลยนะเรื่อง
ถ้าใครนี่สำหรับถ้าท่านไหนต้องการซื้อเงินสดนอกจากไม่มีแวตเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะคะแล้วละค่าตัวน้องก็แบบน่ารักตะมุตะมิเหลืออยู่แค่ล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน
book service ล้านเจ็ดหมื่นเก้าพันนะ
ค่ะแล้วแถมยังมีปหนึ่งอีกทุกคนปหนึ่งให้ใช้จนถึงยี่สิบสี่ธันวาคมหกสิบแปดนั่นเอง
อืมก็จึงบอกว่าให้อ่า เอฟ ซี เนี่ยคอยติดตามกันไว้คอยกดกระดิ่งกดอะไรไว้เพราะว่าเผื่อมี่รถที่ต้องการนะต้องการก็คือจะได้ไปเด้งหาจะได้ไม่ต้อง
ค่ะ ใช ค่ะ ใช่
search ให้เสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยเออค่นไหนที่ยังไม่ได้หารุ่นนี้ก็ดูเรื่อยๆเพลินๆไปนะเก็บข้อ่มูลไว้อะไรอย่างเงี้ยเผื่อปีหน้าหรืออะไรเราปลายปีปีหน้าหรืออะไรเราจะใช้เราได้ศึกษาข้อมูลเตรียมเตรียมเตรียมตัวไว้มันก็ไม่เสียหลายอะไรนะดูเล่นๆเพลินๆดูฟรี
ใช ค่ะ ใช ค่ะ เตรียมตัว ใช่
มี
ใช่
ไม่เสียตังค์
พี่อนุชาทักทายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณอนุชา
อนุชาคงหวัง
อ๋อเห็นวิชาคงหวังอ้าวสวัสดีสวัสดีครับเออ
ใช่ <laughs>
ก็คือรถผลิต ยี่สิบ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นรถบ้านมือเดียว
ใช
นะ แล้วก็ประกันก็แจ้งไปแล้วเนาะ
่ แจ้งแล้วถึงปลายปียี่สิบสี่ธันวา
แจ้งมาก็คือยี่สิบสี่ ธันวาปี หกแปด ใครซื้อสดก็มีประกันคุ้มครองรถคันนี้
ใช
แล้วก็เป็นรถบ้านมือเดียวนะ
่
เป็นรถบ้านมือเดียว เนี่ยประวัติเข้าศูนย์
เอกสาร ครบหมด
แล้วก็คู่มือการใช้อะไรพวกนี้เนี่ยเนี่ยรถบ้านเนี่ย่คือจะอยู่ครบนะ
ใช
แต่ถ้าเป็นรถอีกแบบอะพวกนี้คือเก๊ะมันจะล้นเม่งเออเวลาเข้ารุ่งเข้าร้านเข้าอะไรอะไรประมาณนี้มันต้องหลาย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 ขั้นตอนอย่างเงี้ยแล้วกุญแจอยู่ครบสองชุด
ค่ะ เรียบร้อย ค่ะ
นะแล้วก็มีกุญแจประตูสไลด์ไฟฟ้าด้วยนะใช้งานได้ใช้งานได้ปกตินะกดแช่ไว้เนี่ยกดแช่ไว้พอเขาขยับเราก็ปล่อยมืออย่างเงี้ยเออเขาจะสั่งงานด้วยแช่นะถ้ากดปล่อยกดปล่อยเขาจะไม่สั่งงานอย่างเงี้ยต้องกดแช่เขาอย่างเงี้ยเอออ่ะอันนี้ก็เดี๋ยวดูดูสตาร์ทดูเลขไมล์นิดนึงแล้วก็ดูจออ่ะเดี๋ยวดูจออ่ะเดี๋ยวเปิดตัวนี้ปึ๊บอืมเปิดที่หน้ารถก็ได้เปิดที่นี่ก็ได้เปิดที่นี่ก็ได้เนาะมีหนึ่งสองสามที่รีโมททั้งหมดสี่จุด
ใช่ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ ค่ะ สี่จุด
เปิดปิดประตูได้สี่จุด
ใช่
ในตรงนี้ก็คือขาดไม่ได้เลยนะก็คืออ่าที่กล้องจับไปก็คือเป็นอ่าโทรศัพท์ที่ชาร์จโทรศัพท์นะไวเลสที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย
นี่ที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย ใช่ค่ะ
อ่า ที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายนะที่ที่กล้องจับไปตอนนี้ก็คือที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย
ใช่
แล้วก็ทีวีจอเพดานนะขาดไม่ได้เลยก็คือของดีลักซ์เนี่ยก็คือจอเพดานก็ขึ้นลง ขึ้นขึ้นลงด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยกดอื่ม
ใช ค่ะ
แล้วก็กล้องรอบคันเออ เนี่ยถ้าเปิดมาแล้วมีสัญลักษณ์ฮุนไดติดที่จอเนี่ยก็คือ
อือฮึ
ใช้ได้นะจอไม่เสียแต่ถ้าเกิดว่ากดมาแล้วหน้าจอนี้มืดก็คือให้สันนิษฐานว่าจอเสีย
ค่ะ
เออ
มาครบหมด
อืมมาครบหมดกล้องลุงกล้องหลังใช้งานได้หมดนะ
ใช่ค่ะ
เออเลขไมล์แปดหมื่นโลอ่ะเดี๋ยวส่องเลขไมล์นิดนึง
แปดหมื่นโล
ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะเป็นตัวท็อป อืม เป็นตัวท็อป อ่าเดี๋ยวโทรกลับนะพอดีกำลังอ่า ไลฟ์สดอยู่ เออเออ
นี่เลยนะคะแล้วก็ หน้าจออะไรก็มาครบหมดพลาสติกด้านหน้าก็ยังไม่ได้ไม่ได้แกะออกเลยนะคะกล้องรอบคันประตูสไลด์ไฟฟ้ามาครบหมด
อืม อืม ภายในสวย ภายในสวย ตัวท็อปสุด อืม
ได้เครื่องดีเซลด้วย
เป็นรุ่นดีละ ปีสองพันยี่สิบจดทะเบียนปีสองพันยี่สิบเอ็ด
ใช่
เป็นรุ่นดีละอ่ะเดี๋ยวอ่ะดูภายในเสร็จเดี๋ยวดูภายนอกกันต่อภายในสวยสะอาด เป็นรถบ้านมือเดียวนะเป็นรถบ้านมือเดียว สวยสวยรถใช้น้อยด้วยตัวนี้ เลขไมล์หลักหมื่นยังไม่ถึงแสนโล แล้วก็ นะค่าตัววันนี้ก็คือเหลือแค่ล้านเจ็ดหมื่นเก้าพันล้านเจ็ดหมื่นเก้าพันเท่านั้นพิเศษนะ
ล้านเจ็ดหมื่น ใช่ล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน
แบ่งปันกันไปใช้เออ แล้วก็แบ่งปันเรื่องเลขทะเบียนนี้ด้วยเลขมังกรเจ็ดแปดเก้า
ทะเบียน ค่ะ
นะเลขหนึ่งนำหน้านะเอเจ็ดแปดเก้าเนี่ยก็คือให้ฟรีไปเลยให้ฟรีไปเลย แต่เลขมีมูลค่านะเลขมีมูลค่าอย่างเงี้ย เลขมังกร
คุณมิกกี้เฮาส์ถามว่าเพิ่งเข้ามาค่ะขอทราบราคา
อ่ะหญิงแจ้งเลย
เดี๋ยวหญิงแจ้งปีแจ้งรุ่นเลยเนาะคันนี้เป็น
อืม
Hyundai H-1 รุ่น Top Deluxe นะคะเลขไมล์น้อยแค่หลักหมื่นโลเออแปดหมื่นโล
แปดหมื่นโลแปดหมื่นโลเช็คศูนย์ตลอดทุกระยะเลย
แล้วก็เช็คใช่มีใบเสร็จให้ดูทุกระยะนะคะแล้วก็คันนี้เนี่ยค่าตัวน้องอยู่ที่ล้านเจ็ดหมื่นเก้าพันนะคะเครดิตดีสามารถจะเต็มฟรีดาวน์ได้จะผ่อนอยู่โดยประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถ้าซื้อสดไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ใช้จนถึงธันวาคมยี่สิบสี่
นะยี่สิบสี่ธันวาหกแปด
ธันวาหกแปดนั่นเองค่ะ
อ่า ล้านเจ็ดหมื่นเก้าพันเท่านั้นนะ
ใช่ล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน
ก็คือนี่รายการที่ประวัติ service ประวัติ service ที่ที่ศูนย์ฮุนไดเนี่ยหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งหกครั้งเจ็ดครั้งแปดครั้งเก้าครั้งสิบครั้งละแต่รถวิ่งไปแค่เจ็ดแปดหมื่นโลประวัติที่ศูนย์เนี่ยก็คือไป
ค่ะ ใช่
job มาสิบครั้งละนะ
ค่ะ
ทุกระยะเลยชัดเจนเลยล่าสุดนี้ก็คือแปดหมื่นก็เพิ่งจะไปเช็คระยะมา
ใช
เนี่ย่แล้วก็เออช่วงล่างไม่รู้กล้องจะส่องถึงไหมอ่ะ
เห็นไหมเอ่ย
ลองลองดูอืม
คันนี้ได้ทำแม็กมาด้วยนะคะแล้วก็เซ็ตช่วงล่างมาใหม่แล้วนิ่มนวลขึ้น
อืม เออ อืมอันนี้ก็คือนิ่มนิ่มขึ้นนะแล้วก็เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนสปริงสี่ต้น
ค่ะ ใช
อย่างเงี้ย่ แล้วก็ได้แม็กได้แม็กด้วยแล้วก็ได้ยางปียี่สิบสามของโอตานิเออ
ค่ะ ยางปียี่สิบ
เออภายในภายในเอ่อผ้าม่านผ้าม่านปกติรุ่นดีลักจะไม่มีผ้าม่านอันนี้ใส่ผ้าม่านเพิ่มด้วย
ใช
เอ่อ ฟิล์มก็หนากำลังดีนะ
ค่ะ
เพราะว่ากันแดดได้
ใช่
รถตู้ต้องฟิล์มเข้มนิดนึงเพราะว่าห้องโดยสารจะกว้างใหญ่
ค่ะ
ไม่งั้นมันจะถ้าฟิล์มใสๆแล้วเรื่องแอร์ไงเรื่องแอร์เดี๋ยวแอร์จะไม่เย็น
ใช่
มีฟิล์มรอบคันแล้วก็ยางของโอตานิอ่านี่ยางดอกเต็มๆเลยนี่มาดูดอกยาง
สีสวย
ให้ดูดอกยาง
ค่ะ ดอกยางเต็มเต็ม
อืม เดี๋ยวดูดอกยาง เดี๋ยวดูอืม ยางโอตานิ
ค่ะ
ยางปียี่สิบสามนะ เปลี่ยนมาก็ยังวิ่งไม่เยอะเปลี่ยนมาก็ยังวิ่งไม่เยอะ
อือหือ
ดอกถึงได้เหลือเต็มๆอย่างเงี้ยยางก็ใช้ไปสองปีสามปีสบายเลย
ค่ะ
นะซื้อรถมือสองนี้ได้ยางสภาพใหม่ๆนะแล้วก็ใช้ไปสองปีสามปีถือว่าคุ้มแล้วนะบางคนซื้อไปนี่ก็ต้องไปเปลี่ยนยางนะต้องไปเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรกันอะไรเงี้ยเออ
ค่ะ
โหเดือนที่แล้วเดือนที่แล้วก็ต่อเนื่องหมดค่ายางไปแสนกว่า กับเปลี่ยนที่ศูนย์ไปที่ศูนย์ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปนะน่าจะประมาณเป็นแสนเหมือนกันเพราะว่า
คือ น้ำมันเครื่อง ค่ะ หลายคัน
คือหลายคันแล้วก็ยางตั้งแต่เดือนที่แล้วมาถึงเดือนนี้เปลี่ยนเปลี่ยนยางไปร่วมเกือบยี่สิบอ่ะก็คิดไปเลยก็คันหนึ่งก็หมื่นกว่าบาทสิบคันก็แสนกว่าบาทยี่สิบคันก็สองแสนกว่าบาท
ใช
เนี่ยเป็นประมาณนี้เออ
่ ใช่
เนี่ยก็คือก็ไม่เป็นไรเพราะว่าจำนวนรถมันเยอะไงมันหลายคัน
ค่ะ
มันเป็นประมาณนี้ก็กระจายไปกระจายไปแต่คันหนึ่งมันก็แค่หมื่นกว่าบาทมันก็ไม่ได้แพงอะไรแต่คราวนี้ว่าอย่างสิบคันมันก็แสนแสนกว่าบาทยี่สิบคันก็สองแสนกว่าบาทคือมันจำนวนรถที่มันเปลี่ยนมันเยอะไง
ใช่ มันหลายคัน อืม แสนกว่าบาท ใช่ ค่ะ
ประมาณนี้เออเนี่ยนี่อย่างคันนี้ก็ถือว่าก็โชคดีไปเพราะดอกยางยังหนาๆเต็มๆเราก็ไม่ต้องเสียเงิน
ใช่ ค่ะ
เนี่ยแล้วคันนี้ก็โชคดีว่าเจ้าของเดิมก็เพิ่งจะเช็คระยะมาตอนแปดหมื่นก็ไม่ต้องไปเสียเงินอันนี้คือเจ้าของเดิม
อ๋อ ค่ะ เปลี่ยนมา
เจ้าของเดิมเปลี่ยนนะเหมือนว่าเราไม่ได้เปลี่ยนนะอะไรประมาณนี้เออถ้าไหนเนี่ยเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนมาหรืออะไรเนี่ยเราจะแจ้งนะ
ค่ะ เออ ค่ะ
เราจะไม่ขโมยความดีเจ้าของเดิม
ใช
เอออะไรที่เราเสียเงินจริงอ่ะเราก็จะแจ้งตามจริงเนี่ยอย่างยางเรามาเปลี่ยนเราก็แจ้งเออ
่ ค่ะ
ร้านอยู่แถวไหนคะ พี่มิกกี้เฮาส์
ร้าน พี่มิกกี้เนาะเออร้านนะคะอยู่ถนนกาญจนาภิเษกค่ะก็คือเออหญิงแจ้งเป็นจุดใหญ่ๆเนาะจุดใหญ่ๆเนี่ยถ้าใกล้ๆก็จะมีสายใต้ใหม่แต่แบบถ้าใกล้สุดเลยเนี่ยไม่แน่ใจว่าพี่มิกกี้จะรู้จักตลาดสดธนบุรีไหมถ้าวิ่งมาจากทางเส้นบรมเนาะก็คือถึงตลาดสดธนบุรีก่อนแล้วก็มันจะมีป้ายบอกทางว่ามาทางบางแค กับบางบัวทองเลี้ยวเข้าเส้นเอ่อกาญจนาภิเษกนะคะ
ใช้โทรศัพท์ search
เราเลี้ยวมาที่ บางแค แล้วก็เอ้ยเราเลี้ยวมาที่บางบัวทอง <laughs> โทษทีค่ะ
ถ้าใช้นะถ้าใช้แมปอะ
ปักหมุดก็ได้ชื่อชื่อร้านเลย
ปักหมุดจะง่ายเลย
สิบเก้า โพธิ์ศรีทองนะคะ
จะพามาถึงหน้าร้านจะง่ายนะ
ใช่
อย่างเงี้ยเออ
แต่ว่าอันนี้บอกจุดคร่าวๆ พอเลี้ยวซ้ายเข้าบางบัวทองปุ๊บ
เออ
ร้านอยู่ซ้ายมือเลย จะเห็นป้ายใหญ่ๆอยู่ สิบเก้า โพธิ์ศรีทอง แล้วก็พอเห็นป้ายปุ๊บ เลี้ยวซ้ายซอยแรกที่ติดกับป้ายเลย
อืม
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวดูภายในอีกทีเดี๋ยวปิดประตูละ
อ่ะ ใช่
เออภายในสวยสะอาด เป็นรถบ้านมือเดียว เบาะไม่มีขาดไม่มีอะไรเลยคันนี้มาเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนหนังนะไม่ได้เปลี่ยนหนังไม่ได้พ่นสีไม่ได้อะไรเลยสีเบาะทั้งคันเนี่ยเป็นสีตั้งแต่ตอนป้ายแดงเลยเนี่ย
ค่ะ
คือเขาก็ใช้รักษาไงเขาใช้รักษาอย่างเงี้ยเออ
ค่ะ
ภายนุ่งภายในก็ติดผ้าม่านเพิ่มแล้วก็ที่บังแดดก็สองอันก็ยังยังยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยที่บังแดดเออ
ใช
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะตัว
่
Minor Change ก็ที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายแอบที่ชาร์จ wireless โทรศัพท์ไร้สายเนี่ยเออใช้ได้ไม่เสียแล้วก็กุญแจครบสองชุดเออ
ค่ะ
แล้วก็ภายในก็มีผ้าม่านด้วยนะ
ใช่ ค่ะ
ภายในสะอาดสะอาดมากเลยแล้วได้สียอดนิยมด้วยสีดำ
ใช
อ่า
่
สีดำ ประตูไฟฟ้าตัวที่กดตรงนี้ก็ใช้งานได้ที่กดรีโมทบางคันก็ได้มาบางคันก็ไม่ได้เออนะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือแล้วก็ได้ช่วงล่างด้วยช่วงล่างหลายหมื่นนะแล้วก็ได้แม็กได้แม็กที่ว่าอยู่ในขับของของ Ford อ่ะก็คือ
แบบ
ตัวนี้ก็คือ
ขับของฮุนได
เป็นอยู่ในขับคือที่เป็นแม็ก
ใช่
Ford เนี่ย อ่าต้องคนเล่นรถที่เขาทำกันบ้านจริงๆนะที่อยู่ในขับ
ค่ะ อือฮึ
เขาจะศึกษาข้อมูลไม่ใช่อยู่ดีแล้วรถฮุนไดแต่ไปเอา Ford มาใส่
ใช
เฮ้ย่ บ้าว่ะตลกเปล่าวะ <laughs> นี่ก็คืออย่าไป วิจารณ์ว่าเฮ้ยบ้าเปล่าตลกหรือเปล่าแต่มันเป็นของจริงและของจริงที่เชื่อถือได้แล้วแต่งมาแล้วแล้วมันจบ
ค่ะ
มันจบ
ใช่
วิ่งร้อยกว่าพวงมาลัยไม่แกว่งไม่สั่น ไม่แกว่งไม่สั่นเพราะอะไรเพราะว่า ตระกูลฟอร์ดเนี่ยเขาผลิตมาล้อแม็กแท้อลอยเนี่ย ล้อแม็กแท้อลอยเนี่ยของของของฟอร์ดเนี่ยคือมันเป็นของแท้
ค่ะ
มันไม่ใช่อะไหล่เทียม
อืม
มันถึงได้ว่าตกลุ่งตกหลุมแล้ววิ่งร้อยกว่าพวงมาลัยถึงไม่แกว่ง
ค่ะ
ก็พวกตระกูลรถฟอร์ดเนี่ยถามว่าวิ่งร้อยกว่าเนี่ยพวงมาลัยเขาไม่มีแกว่งเลยนะเพราะว่าแม็กเขาเป็นแม็กแท้ของอลอยแท้เลยอ่ะมันแข็งแกร่ง
อื
คือตะคือตระกูลของฟอร์ดบอกเลยว่ามันแข็งแกร่งพวกระบบพวกพวกล้อเขาอะอะไรประมาณนี้เออเนี่ย
ม ค่ะ ค่าตัวกับเรทผ่อนไหนคะ คันนี้นะคะเป็นโฉมสุดท้ายเนาะเลขไมล์แค่ประมาณแปดหมื่นโลนะคะ
แปดหมื่นโลแปดหมื่นโลนะ
เป็นผลิต ยี่สิบ แล้วก็จดทะเบียนปี ยี่สิบเอ็ด นะคะแล้วก็คันนี้ค่าตัวน้องอยู่ที่เออล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน
อืม ล้าน ล้านเจ็ดหมื่นเก้าพันเท่านั้นนะพิเศษไปให้เลย
ใช่ ใช่เครดิต
เนี่ยเลขไมล์แค่เจ็ดแปดหมื่นโลไม่ถึงแสนโล
เจ็ดแปดหมื่นโล ใช่ค่ะ
เลขไมล์ยังเกณฑ์อยู่ในหลักหมื่นถือว่าวิ่งน้อยนะอันนี้คุยกันที่ไมล์แท้
ใช่ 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 ถ้าต้องการฟรีดาวน์นะคะ จะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นแปดพัน กว่าๆนิดๆเลย
อืม
ไม่ถึงร้อยดีแต่ว่าถ้าซื้อสดก็ไม่มีแวต
อืม
เจ็ดเปอร์เซ็นต์แถมยังมีประกันภัยชั้นหนึ่ง
อืม
ให้ใช้จนถึงธันวายี่สิบสี่
อืม
ธันวาหกแปด
อืม
นั่นเองจ้ะ
แต่ อืม ได้
คือตอนนี้อีกหนึ่งอย่างเฮียอยากจะบอกว่าถ้าใครหา HYUNDAI H-1 อยู่นะคะ แวะมาเยี่ยมชมที่ร้านได้เลยตอนนี้สต็อกน่าจะมีแบบ
นะ แต่
ยี่สิบ ยี่สิบ กว่า
นะตอนนี้ก็คืออัดเข้ามา
ใช่
อัดเข้ามาแน่นเลย
ค่ะ
ในสต็อกอัดเข้ามาเยอะเลยตอนนี้นะ
ใช่
ถ้าใครสละเวลานิดนึงอ่ะเข้ามาที่หน้าร้านเนี่ย
ค่ะ เยี่ยมชม
จะได้มาดูของจริง
ใช
อย่างเงี้ยเออ่เนี่ยอันนี้ก็อยู่ใกล้ๆอีกก็อยู่ตรงนี้อีกนะอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอากล้องสาดไปใกล้ๆหน่อย มาจอดตรงนี้ก็หนึ่งคันสองคันสามคันสี่คัน
อย่างคันนี้ก็ไม่ถึงล้านอืม
สี่คันนะที่เอามาจอดอยู่ใกล้ๆที่กล้องเห็นเออแล้วก็อยู่ในอาคารสองอีกเออนั่นนะ เนี่ยตรงนี้
ถ้าอยากได้แบบ รถตู้ราคาดีตอนนี้มาดูที่ร้านได้เลยราคาย่อมเยา
เออ นะออกพุ่งออพาดเวลไฟรถ
ใช่
ใช้พวกพรีเมียมนะรถหรูผู้บริหารก็มีตอนนี้เออเนี่ยทั้งออพาดทั้งเวลไฟ
ใช่ ค่ะ ใช
เออ่แล้วก็สตาเลียอ่าสตาเลียอยู่ใกล้ๆนี่อ่าคันนี้หลุดจอง
หลุดจอง
อ่าอันนี้หลุดจอง
ค่ะ
เนี่ยเจ้าของบอกว่าไม่สะดวกก็คือเรื่องเงิน ทีแรกก็ว่าจะนั่นก็จองไว้หลายวันก็เอาไปจอดเก็บไว้ในอาคารไปจอดเก็บไว้ตั้งครึ่งเดือนแล้วก็มาแจ้งว่า
ค่ะ ค่ะ
<laughs> คือไม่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 พร้อมเรื่องการเงินเราก็
ใช่
ต้องก็คือเราก็ไม่กล้าถามเรื่องภายในมันเป็นเรื่องส่วนตัวเขาอะไรเงี้ย
ค่ะ ใช
เขาบ่อกว่าเขาไม่พร้อมตรงนั้นอะไรเงี้ยขอเบรกเขาเบรกตรงนั้นไว้ก็ไม่เป็นไรอันนี้ก็เราก็บังคับเขาไม่ได้ของซื้อของขายแต่ก่อนที่เราจะเอามา
ใช่
อ่าขายต่อเนี่ยคือต้องก็คือของเราเนี่ยไม่เหมือนที่อื่นเราขายแล้วเราจะไม่ขายซ้ำ
ใช
ขายแล้วจะไม่ขายซ้ำเราจะให้สิทธิ์เจ้าของเดิมบางที่เนี่ยเขาขายเนี่ย
่ค่ะ
ไม้หนึ่งไม้สองไม้สามไม้สี่อะไรกับเขาก็ขายกันเรื่อยเปื่อยไป
ค่ะ ใช่
เออแต่บางที่เขาขายงานลูกค้าก็รับได้นะก็ก็ก็ ก็แล้วแต่นโยบายแต่ละที่แต่ของเราเนี่ยเราจะไม่ขายซ้อนแบบนั้นถ้าลูกค้าหลุดแล้วเราจึงเอามาตั้งขายใหม่
ใช่ ใช
อย่างเงี้ยเราจะให้โอกาสเจ้าของเดิมเขาอะไรประมาณเนี้ย
่ ใช่
เนี่ยมันเป็นประมาณเนี้ยแล้วถ้าเกิดว่ามีไม้หนึ่งไม้สองไม้สามรอเนี่ยขายบางทีเนี่ย
ค่ะ
ไม้หนึ่งเขาจัดไฟแนนซ์แล้วเครดิตอ่อนไม้สองซื้อสดถามว่าแล้วไม้หนึ่งมีประโยชน์อะไรอ่ะ
ค่ะ อ๋อ จริง
จองเพื่ออะไรอ่ะ
จริง
คือยังไงมันต้องรอเขามันต้องรอเขาก่อนถูกปะ
ใช่
บางทีเขาก็อยากได้แต่เขาบอกว่าเขารอให้ไม่ได้จังหวะไม้สองเขาซื้อสด
ค่ะ
ไม้หนึ่งก็ต้องเปลี่ยนหาคันใหม่ให้กับเขาอะไรประมาณนี้นะก็คือส่วนใหญ่แล้วแต่ละที่เนี่ยเขาจะทำกันแบบนั้นมันไม่งั้นเขาเสียโอกาสการขาย
ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่ เสียโอกาสใช่ค่ะ
เออบางทีเรายังโดนด่าเราบอกว่าเออเฮ้ยโง่เปล่าวะทำไมบื้อจังเออไม่ฉลาดเลย แล้วทำไมมัวไปเสียเวลาแล้วเกิดว่าเขาจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านล่ะ
ค่ะ ใช่
เกิดเขาไม่รับรถล่ะเนี่ยเป็นประมาณนี้ถามว่ามารอเขาครึ่งค่อนเดือนแล้วถามว่าลูกค้าหายหมดคือตรงที่เขาพูดสอนมามันก็มีเหตุผลอะไรประมาณนี้นะแต่
จริง ค่ะ
เราก็ต้องยอมเสียผลประโยชน์ไปนิดนึงนะก็คือเพื่อรักษาเครดิตเครดิตตรงนี้เอาให้มีความซื่อสัตย์กับลูกค้าเนี่ยคนอื่นจะคิดยังไงไม่รู้นะในองค์กรของผมผมจะหล่อลูกค้าผมจะหล่อลูกค้าอะไรเงี้ย
ใช่ ค่ะ
อืม
คุณก้อง
นายหญิงไปหยิบก็ได้อ๋อวางไว้ได้เลยวางไว้ได้เลย
ต้องจ่ายเงินปะอ๋อโอเค
ฮะอ๋อต้องจ่ายเงินอีก
อ๋อ คุณก้องอ่ะ
อ๋ออืมคุณก้องสั่งพัสดุอีก
อ่ะ
เออ
ต่อได้เลยค่ะเฮีย
<laughs> เอออ่ะก็เลย ก็
ค่ะพี่พี่หนุ่มใหญ่บอกว่าเพราะว่าคุณทั้งสองจิตใจดีไงครับ
<laughs>
จากเรื่องที่เล่าไปเมื่อกี้นี้
จากเรื่องที่เล่าไปใช่ไหม
อ๋อ
ว่าขายซ้อนบ้างอะไรอย่างนี้บ้าง
คือใช่แต่ละที่ยิ่งถ้าเป็นรถไซส์เล็กเนี่ยร้อยต้องร้อยเขาจะทำกันแบบนั้นจริงๆอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เขาทำกันเป็นแบบนั้นอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่เขาก็ทำก็คือบอกว่าก็แล้วแต่องค์กรอื่นเขาอะไรเงี้ยองค์กรเราเราเราก็ยอมนะบางครั้งเราก็ต้องยอมเสียผลประโยชน์ออกไปบ้างเพื่อรักษา
ค่ะ ใช่
สิทธิ์ให้กับลูกค้าอย่างเงี้ยคือเขาจะได้ปากต่อปากออกไปว่าเออมาซื้อที่นี่เขามีความจริงใจและซื่อสัตย์ดีนะอะไรตรงเนี้ยบางครั้งตรงนี้นะมันความซื่อสัตย์ตรงเนี้ยมัน
ค่ะ
มันมันทดแทนกันยากนะมันทดแทนกันยากอะไรตรงเนี้ยอืมเนี่ย
ค่ะ ใช่
อืม
ค่ะ
อืม
ก็ประมาณนี้เนาะ
อืม
ก็เลยฝากไว้อีกคันหนึ่ง
เออ
ค่ะ
ก็เนี่ยนะก็คือเนี่ยดูเนี่ยรถบ้านเนี่ยคือเอกสารเนี่ยคู่มือการใช้ book service เนี่ย book service ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวให้ดูอีกทีเนี่ยการที่เขา service เข้าศูนย์แล้วก็มีประกันชั้นหนึ่งนะ
ใช่
เนี่ยรถปียี่สิบจดทะเบียนปีสองพันยี่สิบเอ็ดรุ่น Deluxe
ค่ะ
รุ่น Deluxe ได้เนี่ยแล้วก็ได้ของแต่งไปมูลค่าหลายหมื่นนะไม่ต่ำกว่าห้าหมื่นบาทอ่ะเนี่ยเข้าศูนย์มาแล้วสิบครั้งแต่เลขไมล์วิ่งไปแค่เจ็ดแปดหมื่นโลเนี่ยเข้าศูนย์มาเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็คือการันตีนะ
ใช่
book service book service และตัวนี้เป็นโฉม
ค่ะ
minor change รับประกันห้าปีกับแสนห้านะ
ใช่
เออวันนี้ค่าตัวเขาแค่ล้านเจ็ดหมื่นเก้าพันเท่านั้นนะล้านเจ็ดหมื่นเก้าพันเท่านั้นเนี่ยเอามาจัดให้แล้วก็เลขเจ็ดแปดเก้าเลขมังกรก็คือต้อนรับหน้าฝนให้ฟรีไปเลยนะ
เลขมังกร ค่ะ
เอออย่างเงี้ยแล้วก็มีประกันใครซื้อสดก็มีประกันชั้นหนึ่ง คุ้มครองให้ถึงสิ้นปีเลยเออ
ค่ะ
อย่างเงี้ยหน้าไดมอนด์ตัวนี้ขายดีมากและสีดำด้วย
พี่หนุ่มใหญ่บอกว่าชื่นชมความคิดเลยครับ
ขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะคือที่อื่นเขายังไงก็ของเราทำอย่างเงี้ยไปเพราะว่าผมก็ทำแบบนี้มาหลายปีแล้วนะ
ค่ะ
ทำแบบนี้มาหลายปีแล้วเพราะหนึ่งเราขายรถไซส์ใหญ่
อือ
แล้วคือรถไซส์ใหญ่เนี่ยลูกค้าจะมีความที่เรื่องมากกว่ารถไซส์เล็กคือรถไซส์เล็กเนี่ยเขาไม่ค่อยมาเรื่องมากอะไรนะพวกว่ารถแสนกว่าบาทอ่ะ
ใช่ อือหือ
อ่าบางทีรถแสนบวกลบรถแสนสองแสนอะไรอย่างเงี้ยคือเขามาเนี่ยเขาไม่เรื่องมากเขาบอกขอให้ทำยังไงก็ได้ให้เขาออกรถได้ซื้อรถได้อะไรประมาณเนี้ย
เขาเรียกว่า จะมีความละเอียดมากกว่า
เขาจะไม่ใช่รถใหญ่เนี่ยจะมีความละเอียดมากกว่ามีความจริงใจตั้งอะไรมากกว่ารถเล็กๆนะ
ค่ะ ตั้งคาดหวังเขาเรียกว่าการคาดหวังความละเอียด
มันเป็นประมาณเนี้ยนะ เออเนี่ย
เมื่อความคาดหวังสูงเพราะว่าราคาเล้งมันราคาเยอะขึ้นความคาดหวังสูงขึ้นความละเอียดก็จะเยอะขึ้นตาม
อืมอืม อืม
ค่ะ
นะอ่ะ
ก็จะเป็นประมาณ
ตรงนั้นก็อ่านไปนะวันนี้ก็คือ
อ่ะ
อยากให้เอาคันนี้ไปใช้กันนะหน้าฝนล้านเจ็ดหมื่นเก้าพันเท่านั้นนะวันนี้ก็ได้เดี๋ยวขอปิดไลฟ์ปิดคลิปตรงนี้แล้วเดี๋ยวคอยติดตามไว้นะถ้าว่างๆกดกระดุ้งกระดิ่งไว้แล้วเดี๋ยววันนี้ถ้าฝนไม่ตกก็เลยเดี๋ยวจะเอาคันอื่นมาไลฟ์ต่อให้อีกอย่างเงี้ยคอยคอยดูว่าจะมีรถอะไรมาไลฟ์คันต่อไปอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
พี่หนุ่มใหญ่บอกว่าสักวันคงจะมี โอกาสได้ใช้บริการที่นี่ครับ
อยู่ที่ไหนฮะคอมเมนต์นิดนึง
ขอบคุณมากค่ะ
อยู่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 ที่ไหนอยู่กรุงเทพหรือ หรืออ่าต่างจังหวัดอย่างอะไรอะ
พี่หนุ่มใหญ่
อ่าฮะได้รู้จักกันไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
ค่ะ
อย่างเงี้ย
ฝากติดตามชมไว้ด้วยเนาะ
อืม อ่ะ ไม่รู้ว่าเออจะคอมเมนต์ทันหรือเปล่าแค่อยาก
ค่ะ
พี่เขาอยู่โคราชค่ะ
รู้ อ๋ออยู่โคราชโอ้โหโคราชนี้บอกได้เลยว่าทางภาคอีสานนี้
อ๋อโอเค
<laughs> บอกได้เลยว่าได้ใจสิบเก้าโพธิ์ศรีทองเพราะว่าโซนตั้งแต่ไล่สระบุรีขึ้นไปโคราชเนี่ยและผมทั้งซื้อทั้งขายเนี่ยฝั่งไปทางภาคอีสานเนี่ยบอกว่า
ค่ะ
ภาคนั้นนี่ถือว่า <laughs> ต้องขอบคุณเลยถือว่าเหมือนเป็นผู้มีพระคุณจริงๆนะทางโซนภาคอีสานเนี่ย
ลูกค้าเยอะ
คือรถพวกรถตู้พวกฮุนไดเนี่ยผมขายมาหลายปีแล้วผมได้ลูกค้าจากทางโซนโคราชขึ้นไปเนี่ยสารคามร้อยเอ็ดอ่าอุดรอุบลขอนแก่นอะไรต่างๆเนี่ยคือโซนนั้นเนี่ยผมได้คือได้แทบทุกจังหวัดเลยนะแล้วก็ขายบ่อยมากแล้วมาช่วงนี้แหละที่ลูกค้าผมหายไปหายไปเยอะเลยที่กระทบกระทั่งกระทบกระทั่งกันชายแดน
ค่ะ มีการกระทบกระทั่ง
อ่าเนี่ยไล่มาในอย่างโซนที่ว่าติดอ่าทางสระแก้วอีกเนี่ยเนี่ยลูกค้าผมเยอะมากเลยโซนเนี้ยและเขานิยมใช้พวกรถตู้HYUNDAI
ใช่
H-1 นะเขาก็บอกว่าจังหวัดเขาก็มีแต่เขาก็บอกว่าสภาพไม่สวยเหมือนในกรุงเทพเขายอมซื้อไกลหน่อยแล้วมาซื้อที่กรุงเทพเหมือนตัวเลือกมันเยอะแล้วได้รถใหม่รถสดกว่าคือเคยถามนะบางทีเนี่ยเราขับรถไปส่งหรือว่าเราไปซื้อรถต่างจังหวัดเราว่าเอ๊ะฮุนไดที่บางทีไม่ต้องว่าอ่ะขอนแก่นนะยกตัวอย่างง่าย
ใช่ ตัวเลือกเยอะ ได้ละ ค่ะ
ขอนแก่นก็มีนะก็มีขายแต่ลูกค้าบอกว่าเขาชอบมาซื้อรถทางกรุงเทพมากกว่าตัวเลือกมันเยอะแล้วเต็นท์ใหญ่ในกรุงเทพเนี่ยมันเยอะแล้วเขาแข่งขันกัน
ย่อมเยาใช่
มันเป็นประมาณนี้นะแล้วเหมือนกับแบบ
ค่าตัวก็จะย่อมเยาวกว่าด้วยอะไรเงี้ย
แล้วค่าตัวได้ย่อมเยาแล้วโอกาสเลือกเนี่ยมันจะได้เยอะกว่าอะไรประมาณนี้นะอันนี้คือเสียงจากของลูกค้าเขาพูดอะไรประมาณนี้เออเนี่ยถือว่าเป็นผู้มีพระคุณเลยทางโซนภาคอีสานได้ใจผมเลยตั้งแต่โคราชขึ้นไปแล้วผมก็ไปซื้อไปขายเยอะมากเดินทางเป็นว่าเล่นเลยโซนภาคอีสานเนี่ยแทบจะแทบจะว่าเบอร์หนึ่งเลยนะที่ที่เราทั้งซื้อทั้งขายเนาะอย่างเงี้ยเพราะว่าแต่ผมมาซื้อรถทั่วประเทศอย่างเงี้ยภาคใต้ก็มีไปแต่น้อยบางทีอ่ะเจอจังหวัดนครศรีธรรมราชกับสงขลาหาดใหญ่เนี่ยโอ้โหคือสองจังหวัดเนี่ยบางทีต้องนั่งเครื่องไปเพราะว่าไกลมาก
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่
ขากลับก็คือได้เทสรถแล้วก็ขับมาแล้วบางทีเนี่ยมันไกลมากผมก็ต้องส่งทีมงานลูกน้องไปเดินทางเองไม่ไหวอะไรประมาณนี้นะทางภาคเหนือบางทีเดี๋ยวนี้ก็ บางทีก็สแกนรถเสร็จก็ให้ลูกน้องไปกับทีมงานอะไรเงี้ยอย่างจังหวัดเชียงม่วงเชียงใหม่เนี่ยนานๆก็จะไปทีแต่ถ้าเกิดว่ากรุงเทพปริมณฑลจังหวัดใกล้ๆผมก็จะเดินทางเองอะไรประมาณนี้แต่จังหวัดไหนผมไปไหวผมก็จะออกไปคัดรถด้วยด้วยสายตาด้วยมือผมเองนะอ่ะวันนี้ก็
พี่หนุ่มใหญ่บอกว่าดีใจคำพูดแทนคนอีสานเลยครับ
นี่คือจริงๆนะก็คือบอกถือว่าเป็นผู้มีพระคุณเราจริงๆนะอันนี้พูดจากใจจริงเลยอะไรประมาณนี้เออแล้วก็
ขอบคุณค่ะ <chuckles>
บางทีเนี่ยเขาโอนจองมากับหญิงเนี่ยบางทีบอกเลยว่าต้องขอชมเลยนะคือบางทีเขาไม่เรื่องมากนะ แล้วบางทีเนี่ยเอารถเอารถไปส่งเขาเนี่ยเขาไม่เช็ครถเลยอ่ะ คือเหมือนกับว่าเขาอะติดตามเป็น
ใช่
เอฟ ซี เขาก็จะดูเขาก็จะดูเขามีความเชื่อใจ
ค่ะ
เนี่ยหลายๆท่านเลยที่บางทีเอารถไปส่งที่บ้านเนี่ยบางทีเนี่ย ไม่ตรวจรถเลยนะเขาเชื่อใจเขาบอกรับรถไปแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูทีหลังเชื่อใจเชื่อใจบางทีจ่ายเงินจ่ายทองไม่ไม่เช็ครถเลยบางทีไปนั่งคุยนั่งอะไรรถไม่มาดูไม่มาเช็คเลยเขาบอกไม่เป็นไรเชื่อใจเชื่อใจกันอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ ค่ะ
เอออ่ะต้องต้องขอบคุณตรงนี้นะ
เนาะก็ ใช่ค่ะก็
เอออ่ะวันนี้ก็ขอฝากจบแล้วก็เดี๋ยวคอยคอยติดตามกันไว้กดกระดิ่งติดตามแล้วเดี๋ยวมีไลฟ์ไลฟ์ต่อไปแล้วเดี๋ยวเอาเอาเอารถมาว่าจะเป็นรถอะไรที่จะมาไลฟ์คันต่อไปนะคอยติดตามไว้ครับวันนี้ก็ฝากจบแค่นี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ ใช่ สวัสดีค่ะ